สวัสดีค่ะพบกับหมอภัทรแพทย์แผนไทยนะคะแพทย์ไทยในการดูแลโรคสะเก็ดเงินด้วยสมุนไพรค่ะคลิปนี้หมอจะมาพูดถึง ตัวยาของคลินิกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยากินสมุนไพรนะคะแล้วก็ยาใช้ภายนอกสมุนไพรค่ะกลุ่มยากินสมุนไพรของหมอคนไข้ถามเข้ามากันเยอะมากว่าคุณหมอคะตัวยากินของคลินิกคุณหมอนั้นช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะตัวยากินของหมอมีหลายสูตรมากเลยค่ะมีตั้งแต่สูตร1ถึงสูตร10เลยนะคะเป็นเกี่ยวกับตำรับรักษาสะเก็ดเงินน้ำเหลืองเสียหรือผื่นแพ้ลมพิษผิวหนังเรื้อรังทั่วไปค่ะตัวยาทั้งหมดเป็นตัวยาที่ช่วยในเรื่องของการฟอกเลือดน้ำเหลืองภายในร่างกายค่ะแต่ว่าเทคนิคการจ่ายยาแต่ละตัวแตกต่างกันขึ้นอยู่กับประวัติการรักษาของแต่ละท่านนะคะเพราะว่าคนไข้ที่มาหาหมอมีหลายกลุ่มเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่มีการรักษาแบบใช้แสงการรักษาแบบฉีดพวกไบโอโลจิกนะคะการรักษาแบบใช้ยาเคมีการรักษาแบบใช้สมุนไพรหรือทานอาหารเสริมหรือแม้กระทั่งใช้ยาพวกเคมีมาตลอดระยะเวลา 10-20 ปีดังนั้นคนไข้หลายคนรักษาแตกต่างกันค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวหมอจึงมีการแบ่งกลุ่มการรักษาตำรับการจ่ายยาก็แตกต่างกันค่ะซึ่งตัวยาทุกตัวฟอกเลือดน้ำเหลืองช่วยในการปรับภูมิคุ้มกันภายในร่างกายคำว่าภูมิคุ้มกันคืออะไรคะภูมิคุ้มกันที่หมอหมายถึงว่าตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวภายในร่างกายของเราที่เป็นตัวทหารดักจับเชื้อโรคนั้นหมอจะสร้างให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงโดยการนำยาสมุนไพรของหมอเข้าไปปรับภูมิคุ้มกันภายในร่างกายค่ะเพราะว่าตัวปัญหาหลักๆของการเกิดโรคสะเก็ดเงินนั้นเกิดจากภาวะเม็ดเลือดขาวการแบ่งเซลล์ของผิวหนังที่มีภาวะเม็ดเลือดขาวผิดปกตินะคะทำให้เม็ดเลือดขาวสูงกว่าปกติค่ะทำให้มีการอักเสบบริเวณผิวหนังบริเวณร่างกายทุกจุดได้นะคะดังนั้นเนี่ยตัวยาของหมอจะค่อยๆสร้างภูมิคุ้มกันให้คนไข้ใช้เวลาในการรักษาส่วนใหญ่แล้วถ้ามีวินัยดีๆจะอยู่ที่ 6-8 เดือนค่ะคนไข้ส่วนใหญ่แล้วจะมีการกินยาแต่ละเดือนแตกต่างกันขึ้นอยู่กับการปรับยาของหมอนั่นเองค่ะดังนั้นคนไข้ไม่ต้องกังวลว่าเมื่อได้รับยาของหมอสิ่งสำคัญนะคะที่หมอจะประเมินการจ่ายยาคนไข้จะต้องไม่มีปัญหาเรื่องตับและไตนะคะส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่มารักษากับหมอเนี่ย ทานยาสมุนไพรกันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นกินยาต้มยาหม้อหรือแม้กระทั่งทานอาหารเสริมทานวันละ10 เม็ดต่อวันนะคะดังนั้นเนี่ยคนไข้ท่านใดก็ตามที่ทานอาหารเสริม10 เม็ดต่อวันเป็นระยะเวลานานบางท่านทานต่อเนื่องกันประมาณ1 ปีเลยนะคะย่อมมีผลต่อร่างกายได้หมอก็เลยจะต้องให้คนไข้เนี่ย งดการทานอาหารเสริมที่เป็นระยะเวลานานหรือปริมาณที่มากเกินไปในระหว่างการรักษาเพื่อประโยชน์ต่อร่างกายคนไข้เองรวมถึงตับและไตคนไข้นะดังนั้นเราถนอมตับเราไว้ดีกว่าค่ะเราไม่ควรทานยาอะไรที่มากเกินไปยกเว้นยาโรคประจำตัวคนไข้สามารถทานได้ปกติโดยปรึกษาคุณหมอของเจ้าของไข้โดยตรงนะคะไม่ได้ให้หยุดทันทีนะคะและสิ่งสำคัญก็คือนอกจากยากินสมุนไพรที่แก้จากภายในแล้วนะคะยังมียาสมุนไพรภายนอกที่ช่วยลดอาการอักเสบบริเวณผิวหนังสามารถลดอาการอักเสบได้ดีด้วยนะคะซึ่งสารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมดประกอบด้วยสารสกัดประมาณกว่า10 ชนิดเลยยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวสเปรย์น้ำมันตัวนี้เป็นตัวสเปรย์น้ำมันที่ลดอาการอักเสบบริเวณผิวหนังของคนไข้นะคะ เป็นสเปรย์น้ำมันทศพฤกษ์ของหมอนั่นเองประกอบด้วยตัวยา 10 ชนิดนะคะ เป็นสมุนไพรที่ลดการอักเสบทั้งหมดนะคะ คนไข้สามารถใช้ลดอาการคันลดการอักเสบบริเวณผิวหนัง ตัวนี้จำหน่ายเฉพาะในคลินิกของหมอนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยสะเก็ดเงินได้ดีทีเดียวค่ะ สามารถใช้ได้ทุกจุดของร่างกายนะคะแล้วที่สำคัญของน้ำมันของหมอเนี่ย เมื่อคนไข้พ่นหรือทาไปจะไม่เหนียวเหนอะหนะบริเวณผิวหนัง ทาแล้วจะซึมเข้าบริเวณผิวหนังได้ง่าย แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้นะคะ รวมถึงตัวสบู่คนไข้บอกว่าคุณหมอคะเราเป็นสะเก็ดเงินเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังเราใช้สบู่ท้องตลาดทั่วไปได้ไหม ต้องเข้าใจก่อนว่าโรคสะเก็ดเงินคือภาวะที่มีการอักเสบทั้งตัวนะคะ และคนไข้มีภาวะการแดงทั้งตัว และเกิดการอักเสบแพ้ง่าย หรือคนไข้ที่มีภาวะลมพิษหรือผิวแพ้ แพ้ผิวหนังบริเวณผิวหนังนั่นเองค่ะ ก็จะมีการอักเสบหรือมีการคันผื่นแดงขึ้นบริเวณผิวหนัง ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนไข้ใช้สบู่ท้องตลาดทั่วไป ซึ่งประกอบด้วย สารเคมีที่เป็นกลุ่มของการเพิ่มฟอง หรือสารสกัดต่างๆ ที่เป็นกลุ่ม brightening หรือว่ามอยเจอไรเซอร์ก็อาจจะก่อการให้เกิดแพ้ระคายเคืองได้ ดังนั้นเนี่ยหมอจะให้คนไข้ของคลินิกใช้สมุนไพรของหมอก่อน ซึ่งสมุนไพรของหมอจุดเด่นตัวสบู่เหลวตัวนี้นะคะ สีที่เห็นเป็นสีจากธรรมชาติ และฟองที่เกิดจะเป็นฟองจากน้ำมันมะพร้าว ซึ่งมีความอ่อนโยน หมอจะไม่ได้ใส่สารเพิ่มฟองใดๆ จะไม่ใส่พวก SLS นะคะ และสารกันเสียของหมอจะเป็นสารกันเสียที่อ่อนโยนมากๆ รวมถึงสีที่เกิดขึ้นจะเป็นสีจากธรรมชาติด้วยการอักเสบบริเวณผิวหนัง นะคะสำหรับคนไข้ที่เป็นโรคผิวหนังหมอจึงแนะนำให้ใช้ตัวสบู่เหลวของหมอก่อนนะคะดังนั้นสำหรับคนไข้สะเก็ดเงินถ้าต้องการปรึกษา หรือคนไข้ที่ใช้ยามาเยอะแล้วใช้ยามาหลายตัวแล้วนะคะ มีความท้อหรือหมดกำลังใจในการที่จะรักษาโรคนี้นะคะ อาจจะเข้ามาปรึกษาก่อนเพราะหมอจะมีแนวทางการดูแลตัวเอง ให้คนไข้ที่รู้สึกว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้ชีวิตยาก ไม่ต้องคุมอาหารเยอะ